เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ 33 เจ้าหนูข้าคิดว่าผู้หญิงคนนี้มีภูมิหลังบางอย่างอยู่ นางซ่อนอาวุธวิเศษบางอย่างเอาไว้ ข้าสามารถตรวจจับมันได้ นางน่าจะเป็นธิดาที่รักของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง การสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับนางจะช่วยเจ้าได้มากในการจัดการกับบุตรศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลจุนในอนาคต ข้ามีชื่อว่าเสี่ยวเฉิน มาจากอาณาจักรชิงหลงโบราณ หากว่าแม่นางต้องการฝึกซ้อมที่ขุนโจวเจ้าสามารถไปที่หุบเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ได้ ที่แห่งนั้นพวกสัตว์อสูรมักอยู่กันเพียงลำพัง ซึ่งจัดการได้ง่ายกว่าพื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยโจรนะเสี่ยวเฉินดูเหมือนว่าจะเป็นชื่อของบุตรคนโตของอาณาจักรชิงหลงโบราณสินะ ข้ามีชื่อว่าอู่หมิงเย่จากตระกูลนู ขอบคุณนายน้อยที่ให้การช่วยเหลือ หมิงเย่นี่สำหรับเจ้า ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่าน ท่านมองอะไรกันน่ะยายสารเลวนั่นบ่ายเย่ทิ้งข้าและนางไม่ต้องการข้า แต่นั่นทำให้ข้าได้พบคนที่ดีกว่า นี่คือโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ เฮ้อข้าแค่คิดถึงคู่มั่นที่นอกใจของข้าน่ะ เอ๊ะ เสียใจไหม ท่านมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า หมิงเย่คนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แบบนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลย เจ้าชายคนนั้นที่ทำให้คู่มั่นของท่านนอกใจบอกข้าสิว่าเขาเป็นใครข้าจะช่วยท่านแสวงหาความยุติธรรมเอง หมิงเย่เจ้าไม่จำเป็นต้องโกรธข้าควรจะล้างแค้นด้วยตัวของข้าเอง ข้าจะพึ่งพาคนอื่นได้เยี่ยงไร ปัญหาของท่านก็คือปัญหาของข้าไม่ว่าภูมิหลังทางตระกูลของศัตรูท่านจะเป็นอย่างไรข้าก็ไม่มีอะไรต้องกลัว หากว่าเขากล้าที่จะใช้พลังของเขาเพื่อจัดการกับคนอื่นข้าอู่หมิงเย่คนนี้ก็จะทำให้เขารู้ว่าความเสียใจคืออะไร อย่าเพิ่งใจร้อนไปเลย กินกันก่อนเถอะ ตอนนี้ข้าได้ธิดาศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลนูมาช่วยเหลือแล้ว จุนเสี่ยวเหยามาดูกันว่าเจ้าจะสามารถทะนงตนไปได้ถึงแค่ไหน ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรคงมีใครคิดวางแผนต่อต้านข้าอย่างลับๆแน่ แต่ถึงอย่างไร พวกเราก็เดินทางมาถึงเมืองหนานเทียนแล้ว ณ เมืองหนานเทียน ดูคึกคืนกันจังนะ ลูกหลานของตระกูลจุนขอคารวะบุตรศักดิ์สิทธิ์ฮึมีกระบี่มาด้วยอย่างนั้นหรือพี่ชายไม่จำเป็นต้องสุภาพท่านและข้าต่างก็เป็นทายาทของตระกูลจุนทำไมพวกเราต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยบุตรศักดิ์สิทธิ์มีน้ำใจมากเลยล่ะและไม่สนใจความแค้นในอดีตเราพี่น้องทุกคนข้าขอถามได้ไหมว่าท่านผู้นี้คือใครกันข้าคือผู้โสจากนิกายเตาจิงเทียน การที่บุตรศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลจุนมาเยือนพวกเรานับว่าเป็นเกียรติยิ่งนักว่ากันว่าตำแหน่งของเขาอยู่เหนือผู้นำนิกายอีกข้าขอคารวะผู้โสเซียวเหยาผู้นี้รู้สึกละอายใจยิ่งนัก ฮ่าฮ่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องสุภาพ พวกเราได้เตรียมที่พักไว้ให้กับบุตรศักดิ์สิทธิ์แล้วเชิญทางนี้
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับบอกเลยครับว่าเมื่อตัวเอกมันเก่งเกินไปจนไม่ต้องฟาร์มนะครับก็เลยเป็นคิวของตัวร้ายที่ไปฟาร์มแล้วก็พบกับมิตรภาพเพื่อมาจัดการกับตัวเอกแทนนะครับไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วใครคือตัวร้ายตัวเอกกันแน่นะครับปกติมีแต่ตัวเอกโดน กระทำแล้วก็ต้องไปฝึกฝนวิชาและกลับมาแก้แค้นนะครับเรื่องนี้ตัวร้ายไปฝึกวิชาและกลับมาแก้แค้นตัวเอกนะครับสับสนกันนิดนึงนะครับแต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ